สรุปทองคำประจำวันที่ 19 เดือนกันยายนนะครับเริ่มต้นจากฝั่งขา buy เหมือนเดิมขา buy นั้นหน้า buy เป็นต่ออย่างมากเลยถ้าเทียบเป็น 100% นะและก็วันนี้ขา buy จะมีจุดประกันความเสี่ยงอยู่ที่ 1931.07 ซึ่งณขณะปัจจุบันนี้ราคากราฟทองคำเริ่มจะย่อตัวลงมาครับขา buy อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะกำลัง sell เนี่ยกำลัง sell มันเริ่มจะมาแล้วหรือเปล่ากำลัง buy ของเราจะหมดไปแล้วใช่ไหมเราควรจะปิดทำกำไรเลยดีหรือเปล่าคำตอบนี้ตอบได้ 2 รูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกนักลงทุนพึงพอใจกำไรหรือยังครับสำหรับขา buy ถ้าพึงพอใจกำไรแล้วนักลงทุนสามารถปิดเก็บได้เลยนะครับส่วนรูปแบบที่ 2 นั้น รอให้ราคาทองคำยืนยันชัดเจนว่าจะมีแท่งเทียนไหนก็ตามใน time frame 1 ชั่วโมงปิดตัวต่ำกว่า 1931 ได้ถ้ามันมีแท่งเทียนใน time frame 1 ชั่วโมงปิดตัวต่ำกว่า 1931 ได้นั่นคือสัญญาณการแจ้งเตือนของคนที่จะมากระซิบบอกกับนักลงทุนว่า พี่ครับตอนนี้กำลัง sell มันเริ่มมาแล้วนะพี่อาจจะต้องแบ่งปิดทำกำไรบางส่วนนะ แล้วถ้ามันลงไม่ถึงล่ะคุณครับถ้ามันยังลงไม่ถึง 1931 ก็อาจจะยังไม่ต้องปิดก็ได้พี่เพราะว่ามันเป็นการแค่ย่อตัวคลายสถานะอาจจะดีขึ้นไปโซนน้ำเงินด้านบนต่อก็ได้นะนี่ครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับขา buy คนที่ได้กำไรนะส่วนคนที่ติดดอยเหรอก็คงจะไม่ค่อยมีใครติดนะช่วงนี้แต่จะมีก็คงจะเป็นคนที่ติดมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็ต้องบอกว่าโอกาสที่ทองคำจะขึ้นโซนน้ำเงินด้านบนมันมีแล้วครับดังนั้นใครที่มีออเดอร์ buy อยู่บริเวณด้านบนลองสำรวจดูนะว่ามีอยู่ต่ำกว่า 1943ไหมถ้ามีต่ำกว่า 1943แปลว่าโอกาสของนักทุนเนี่ยมีละที่จะเคลียร์ได้นะครับทีนี้บางคนถามต่อแล้วมันจะขึ้นด้านบนจริงเหรอคุณเนี่ยมันเริ่มย่อเป็นแท่งแดงแล้วนะครับ1931 คือจุดวัดกำลังจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา buy อยู่ที่ 192621 เอาแค่ 1931 ครับถ้าทองย่อแล้วไม่หลุดยังไงไม่ช้าก็เร็วกลไกขา buy จะบีบให้เขาขึ้นแน่นอนบริเวณโซนน้ำเงินด้านบนตรงนี้ครับนั้นคุณครับอย่างพี่เวลเนี่ยถามมาว่าครูครับพี่มีไม้ buy อยู่ที่บริเวณด้านล่างเลยถือยาวได้ไหมครับอย่างที่บอกครับ ถ้าทองไม่ได้ย่อต่ำกว่า 1931 หรือลงแบบลึกสุดใจจนมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่หลุดตราบใดก็ตามที่มันยังเป็นแบบนี้อยู่มันก็ยังเป็นหน้า buy ขา buy ไม่ออกจากตลาดครับดังนั้นถ้าทองไม่หลุด 1931นั่นถือได้เลยเป้าทำกำไรเดี๋ยวมันย้อนขึ้นไปด้านบนอยู่แล้วคำตอบของผมคือแปลว่าถือได้นั่นเองนะครับ แล้วคนที่ อยากจะมีไม้ buy เหรอคุณครับผมยังไม่มีของเอาตรงไหนดีใจเย็นรอโซนตรงนี้ 1926 1921 ใจร้อน buy เลย 1931 โดยมีจุด SL ตรง 1931 นะครับไล่ลงมานะต่ำกว่า 1926 นิดนึงประมาณสัก 1925 ก็น่าจะเพียงพอครับแต่ว่าอาจจะบาดเจ็บนะครับนักทุนประมาณเท่าไหร่นะถ้าเราตั้ง SL 1925 จะบาดเจ็บประมาณโอ้ย600 จุดเลยดังนั้นคนไหนใจร้อนนะต้องถามกับตัวเองว่ารับได้ไหม1931 ถ้ารับได้ พี่ๆก็ สามารถเทรดได้ครับผมประมาณนี้ขา buy ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันนะครับขอเลข1คนละ1ตัวผมคิดว่าน่าจะตอบครบทุกประเด็นสำหรับขา buy แล้วนะครับทีนี้ต่อมามาคุยกันที่ประเด็นขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณคะพอดีว่าพี่ไม้ sell ติดอยู่ด้านล่างเลยคนที่ติดไม้ sell จะแบ่งออกอยู่เป็น2ประเภทนะคุณไม่ต้องพิมพ์นะว่าอยู่ที่จุดไหนแต่ฟังผมดีๆนะลองสำรวจในมือถือของตัวเองว่าเรามีไม้ sell ที่ต่ำกว่า1921เลยไหมถ้าต่ำกว่า1921เลยบอกได้คำเดียวว่าถ้าไม่มีข่าวทองลงไม่ถึงนะครับ เพราะว่าถ้างั้นเนี่ยทองลงไม่ถึงนักลงทุนอาจจะต้องพิจารณาในการแบ่งค่าตัดขาดทุน แต่บางคนอาจจะบอกกับผมว่าคุณครับพี่ไม่ไหวจริงๆครับพี่ไม่อยากจะ cut loss เลยครับเพราะว่าพอแล้วพี่มันติดลบเยอะมากแล้วพี่อยากจะออกไม้แก้มากกว่านะคะ ถ้าอยากจะออกไม้แก้จริงๆนะครับซึ่งส่วนตัวผมไม่แนะนำการแก้ไม้ ใดๆทั้งสิ้นเพราะการแก้ไม้ที่ดีที่สุดคือการไม่แก้อะไรเลยครับเทรดแล้วตาม TPSL บริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้จะเป็นโซนที่คนเขาทยอย sell กันอีกรอบหนึ่งครับทุกท่าน แต่ผมต้องบอกก่อนนะมันคือการ sell ลักษณะของการเก็งกำไรก็ไม่ได้หมายความว่าพอเวลาเรามากด sell ตามจุดพวกนี้แล้วมันจะต้องย่อตัวจริงๆแต่มันเป็นเพียงแค่แนวโน้มถ้าภาษาชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการคาดเดาเดาว่าบริเวณแถวนี้น่าจะมีคนรอ sell อยู่ดังนั้นถ้านักลงทุนทำใจในการ cut ไม่ได้จริงๆอยากจะขอจุดในการแก้ไม้ผมก็คงจะต้องให้กับพี่ๆได้แค่3ตัวเลขตัวนี้เท่านั้น แล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปด้านบนนี่คุณจะ sell ไหมคะก็อาจจะ sell เหมือนกันครับเป็นลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้น SL เนี่ยไม่ต้องอะไรมากครับประมาณสัก 200-300 จุดก็เพียงพอแล้วสำหรับหน้า sell เพราะว่าตอนนี้หน้า buy มันกลับมาเป็นต่อเราจะปล่อยให้หน้า sell เนี่ยมันลากไปไกลกว่านี้ก็คงจะไม่ได้เหมือนกันครับประมาณนี้อ้าวคุณและพี่ล่ะพี่มีไม้ sell อยู่ตรงนี้ครับ 1926 บางคนบอกว่ามีไม้ sell อยู่ที่ 1930 ถือต่อได้ไหมหรือว่ายังรอลุ้นได้ไหมถ้าทองยังไม่ทำ high ใหม่แปลว่ายังพอลุ้นได้ครับเพราะว่าทองคำจะอยู่ในลักษณะของการปรับฐานแต่ไม่คิดว่าจะสามารถลงมาถึงบริเวณโซนน้ำเงินในช่วงเช้าๆนี้ได้นะยังไงขอให้พี่ๆจับตาดูกันไปก่อนครับแล้วถ้าเกิดว่าราคาทองคำขึ้นไม่หยุดเลยอยากจะ sell เพิ่มก็เหลือแค่ตัวเลข3ตัวครับ1934 1939 1943บริเวณแถวนี้เท่านั้นนะครับประเภทสุดท้ายคือคุณที่บอกว่าผมไม่มีของเลยครับคุณอยากจะ sell ตรงไหนดีครับวันนี้ต้องรอไม่มีใจร้อนหรอกครับ1934.84 ยอดเดิม 1939.11 หรือ 1943.47 ถึงบริเวณตรงนี้ค่อยพิจารณา sell SL ถัดไปจากจุดที่เข้าประมาณสัก 300-400 จุดก็เพียงพอครับส่วนกำไรก็เช่นเดียวกันอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับว่าเรากด sell ตาม3จุดนี้ราคาทองคำจะต้องร่วงลงมาเป็นพันจุดถึงบริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่างตัวนี้ยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเช้าๆนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวในช่วงบ่ายเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือการสรุปทองคำฝั่งขา sell ขา sell ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันขอเลข2คนละ1ตัวนะครับ และตอนนี้นะครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ Line ID อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Goldsignal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJ Goldsignal3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยถ้านักทุนสนใจแอดไลน์ ID ได้นะครับ JJ Goldsignal 4 ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่านผมมีบริการ Copy Trade นะครับคือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID ไปได้เลยนะครับส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับแล้วผมก็เทรดทุกคู่เลยทองสกุลเงินหลักสกุลเงินรองดัชนีน้ำมันยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ